เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมรถอีกหนึ่งคันที่ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งก็น่าจะโดนใจวัยรุ่น เดี๋ยวผมพาไปชมคันนี้ครับ กับคันนี้ฮะกับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า LDA นะครับ คันนี้การตกแต่งเขาบอกได้เลยว่าโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะฮะกับรถ LDA แค็ปเตี้ยแต่งซิ่งจากโชว์รูมแบบนี้นะฮะคันนี้การตกแต่ง เขาบอกได้เลยฮะคันนี้จัดโปร Defi ทรงแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมพาชมว่า สองหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่ได้สำหรับโปรนี้มีอะไรบ้างเริ่มต้นด้วย นี่ฮะ อันดับแรกคือโช้คอัพฝากระโปรง อันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนล้อคันนี้ติดตั้งเป็นล้อ e-band นะฮะขนาดอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว ยางที่ให้ตามโปร สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า อันนี้จัดทรงแล้วแต่ความชอบ คันนี้โหลดหน้า สอง นิ้ว แต่ลูกค้าอยากได้เตี้ยกว่านี้ สูงกว่านี้แจ้งมาได้เลยฮะ อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ นี่ ล้อ หน้าหลังใส่เท่ากัน สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า ขนาดความกว้างของล้อ แปด นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับ ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ นี่ โปร Defi สิ่งที่ได้นะครับสำหรับโปร Defi ก็คือเราติดตั้ง Defi โอ บี ดี ให้ โอ บี ดี ก็คือการเสียบปลั๊กไม่มีการต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ วัดค่าได้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ เป็นโทนสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็มี วัด boost แยกอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่อันนี้เป็นตัววัด boost ที่แยกจากตัว โอ บี ดี แล้วก็มีที่ control นะครับ control ตัว Defi นะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้จากปุ่มนี้นะครับ ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปร Defi นะครับตัวนี้ ส่วนรุ่น LDA ภายในทุกอย่างก็อย่างที่บอกครับ ออปชันค่อนข้างครบ ตอนนี้ LDA รถ มาเป็นในรุ่นท็อปสุดแล้วนะฮะ ในรุ่นแค็ปเตี้ยตอนนี้แค็ปเตี้ยมีแค่ สอง รุ่น มีรุ่น เอส ดี เอ แล้วก็ LDA รุ่นนี้ ส่วนด้านท้าย ด้านท้ายอย่างคันนี้นะครับ คันนี้ ก็ถอดกันชนหลังออก แต่จริงๆก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ อย่างเคสนี้ถอดกันชนกันชนหลังออกไฟ ค้ำหลบป้าย มีท่อซิ่ง ส่วนท่อซิ่งลูกค้าจะใส่หรือไม่ใส่อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะตรงนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาท จัดให้แบบนี้ หรือจะไม่ค้ำก็ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตรงนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะฮะ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำรีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินเป็นสีอีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างขายดีอีกหนึ่งสีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ